สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กับ coachrapat นะคะรพัฒนาอมรมงคลนะคะ Facebook Fanpage ภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ YouTube Channel coachrapat นะคะ วันนี้เป็นภาษาเยอรมันระดับ A2 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่ระดับไหนนะคะ ก็มาทำด้วยกันได้นะคะ ใครที่ไม่เคยเรียนก็ให้อดทนดูจนจบนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเฉลยละเอียดเลยนะ คอมเมนต์ทักทายได้เลยนะคะ เอาล่ะ มาดูนะคะ Deutsch üben A zwei ค่ะ โจทย์แบบนี้นะคะเขาบอกว่า Ergänzen Sie ให้เติมคำนะคะ จะมีคำที่หนึ่งคือคำว่า Freuden นะคะ แล้วก็มีคำว่า Spiele มีคำว่า out มีคำว่า mix มีคำว่า du มีคำว่า und มีคำว่า schleif มีคำว่า heißer มีคำว่า und แล้วก็ treffen แล้วก็ Jahre นะคะ มันจะมีอยู่สองสไลด์นะคะ มีสไลด์นี้แล้วก็อีกสไลด์หนึ่งนะ หลังจากนี้นะคะ คนที่กำลังดูอยู่นะคะ เติมไปได้เลยนะคะในใจนะคะ เอาคำในกรอบสีชมพูค่ะ เลือกลงมาเติมในช่องว่างนะคะ โค้ดอ่านก่อนนะคะ Ich นะคะ จุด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  มี Lust und bin einundzwanzig จุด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  alt นะคะ บรรทัดแรก บรรทัดที่สอง Ich bin Fan vom F C Bayern München Komma จุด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  am liebsten Computer บรรทัดที่สาม und chatte gern mit จุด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  im Internet นะคะโค้ชจะรอหน้านี้สักหนึ่งนาทีก่อนที่จะไปหน้าต่อไปนะคะ ให้ทุกคนได้เอามาเติมนะคะ บางคนทำช้า บางคนทำเร็วนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ ใครที่สนใจจะเรียนคอร์สภาษาเยอรมันออนไลน์นะคะ ระดับ อาร์ ไอ นะคะ มีทั้ง อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง อาร์ หนึ่งจุดสอง รวมทั้งติวสอบนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ก็ทักสอบถามได้เลยนะคะ ทักมาได้ที่ แอดไลน์แอดนะคะ แอดสองสามหกนะคะ ตัว at sign นะ แอดแล้วก็ สองสามหก เอ็กซ์ เอส โอ แซด อาร์ นะคะ หรือว่าทางข้อความแฟนเพจภาษาเยอรมันมันส์สนุกก็ได้นะคะ หรือว่าใครสนใจเรียน อาร์ สอง นะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีทั้งคอร์ส อาร์ สองจุดหนึ่ง อาร์ สองจุดสอง นะคะ แล้วก็รวมติวสอบนะคะ รูปแบบการเรียนเป็นวิดีโอนะคะ แต่ว่าตอนติวสอบจะมีตัวต่อตัวนะคะ ไม่มีหมดอายุนะคะ เนื้อหาเสร็จหมดแล้วด้วยนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ และตอนนี้ถ้าใครเห็นหน้าเพจโค้ชมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่สมัครสามคนนะคะ สามคนจ่ายในราคาสองคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจับคู่เพื่อนนะ ตัวคนเดียวก็ทักมาคุยได้นะคะ จะมีส่วนลดตั้งหากนะคะ สำหรับคนที่คนเดียวนะคะ เอาล่ะ นี่หน้าแรกผ่านไปหวังว่าหวังว่าทุกคนจะเติมแล้วนะ ต่อไปนะคะ หน้าที่สอง when นะคะ when จุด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 นะคะ switchen นะคะ switchen achtzehn แล้วก็จุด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  dreiundzwanzig Jahre แล้วก็มีจุดๆๆๆบรรทัดที่สอง bis แล้วก็ mit mir in Stadion นะคะ gehen oder จุดๆๆๆออนไลน์บรรทัดที่สองนะบรรทัดที่สามจุดๆๆๆ möchtet Komma dann จุดๆๆๆ mir eine Mail บรรทัดสุดท้ายนะคะ an basi at sign online punkt de นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ นอกจากคอร์ส อาร์ ไอ กับ อาร์ วาย แล้วนะคะ ก็ยังมีคอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันด้วยนะคะ ระหว่างรอทุกคนเติมนะ ก็เป็นบทสนทนา สามสิบ บทเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ระดับ อาร์ ไอ หรือว่า อาร์ วาย ก็เรียนได้นะคะ เป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ มีตั้งแต่กิจวัตรประจำวันงานอดิเรกอาการเจ็บป่วยนะคะ การโอนเงิน การส่งพัสดุ การซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การซื้อเครื่องเขียน บทสนทนาในร้านไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากกว่าพันประโยคนะคะ สอบถามได้นะคะ คอร์สสอนพูดเยอรมันจะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครนะ ถ้าดูช่องโค้ชแบบไม่จุใจอยากไปดูยาวๆเยอะๆ ก็ไปหาได้ดูง่ายๆนะคะ ใน YouTube coachrapat นะคะ มีเป็นแบบตอนนี้ภาษาเยอรมันน่าจะเกิน ห้าร้อย วิดีโอแล้วนะ ไปดูได้เลยนะคะ ทำไว้เยอะมากเลยนะคะ เอาล่ะ ทุกคนเติมแล้วเนาะ เติมแล้วเนาะ ใครเขินไม่กล้าพิมพ์ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่คือเฉลยค่ะ อ่ะ อันแรกนะคะ บอกว่า Ich heiße Milas ฉันชื่อมิลัส und bin einundzwanzig Jahre alt และฉันก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ Ich bin Fan vom เอฟ ซี Bayern München นะคะ ก็คือเป็นแฟนคลับของสโมสรฟุตบอล Bayern Munich นั่นเองนะคะ คอมมานะ Spiele am liebsten Computer ก็คือชอบเล่นคอมพิวเตอร์มากเลย บรรทัดที่สามนะคะ und chatte gern mit Freunden im Internet นะคะ แล้วก็ chatter ก็คือเหมือนพูดคุยนะ พูดคุยกับเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อ่า ถูกไหมคะ ดีใจคนที่ตอบถูกนะคะ อ่า สวัสดีคุณธนพรนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เฉลยแบบนี้นะคะ when du นะคะ ใช้ du นะ when du zwischen achtzehn und dreiundzwanzig Jahre alt bist นะคะ ถ้าเธอเนี่ยอายุนะคะ zwischen ระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ปีนะคะ แล้วก็ mit mir in Stadion ให้ไปเจอฉันที่แบบสนามนะ stadium สนาม Gehen นะคะ mit mir ins Stadion gehen oder หรือว่า mich นะคะ online treffen möchtet หรือว่ามาเจอฉันทางออนไลน์ก็ได้นะ Dann นะคะ schreib mir eine Mail ก็คือให้เขียนเมลมาหาฉัน เขียนมาที่ an basi at online de นะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเนื้อหานะคะ วันนี้เป็นไลฟ์นะคะ ครั้งที่ แปด แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่ระดับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ไปฝึกเยอะๆนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ ทุกคนทำเรื่องนี้ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะมีเรื่องง่ายนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจภาษาเยอรมันมันส์สนุก แล้วก็เป็นกำลังใจให้โค้ชรภัทด้วยนะคะ จะได้มาไลฟ์บ่อยๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ